สวัสดีครับ มาพบกับช่วงที่สองครับ มารับชมในช่องของสุพจน์นะครับ กำลังนี้ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นไปบ้านนะครับ น้องพี่อายกับน้องสุพจน์นะครับ พี่อายจะเดินก่อนนะครับ สุพจน์เดินหลัง อิ่มกันทั้งคู่เลยครับ กินหญ้า เล่นน้ำทั้งวันครับ ควานวันนี้ว่าปล่อยให้ควานอ้วนขี่นะครับ ควานอาร์มครับ ควานน้องอาร์ม ครับ นี่น้องน้องอายนะครับ ครับ เป็นไงครับ ครับ อันนี้น้องสุพจน์นะครับ
ครับผม
ครับโอ้สุพจน์ดำเลยครับ
ว่าสิ
เล่นน้ำทั้งวันดำเลยครับ ขี้ใครหายหมดเลยครับ
ขี้ใครไม่ใช่ขี้ผม
ช้างดำครับ แต่ควายสกปรกครับ น้ำไม่เคยอาบเลยครับ บอกอันนี้พูดเล่นนะครับ ก็เดินมาเดินมาทางตอนเช้าครับนี่ทางกลับ ก็กลับตอนเช้า ก็จะไกลหน่อยนะครับ กว่าถึงบ้าน ก็เดินตามคลองไปเรื่อยแล้วครับ ถ้าเราเดินใน ในนามันเดินลำบากครับ ขรุขระ ถ้าว่าทางคลองจะเรียบเดินง่ายกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอยู่ข้างในนะครับ อีก คลิปหนึ่งครับขอบคุณครับ รับชมครับ